ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องมอนะคะ เป็นประชาสัมพันธ์อยู่ที่ม่อนหมอกตะวันนะคะ
อยากให้เล่าถึงสภาพพื้นที่ของที่เนี่ยค่ะ ความเป็นมา แล้วก็พื้นที่เท่าไร มีอะไรบ้าง
เดิมที่นี่จะเป็นพื้นที่จับจองสำหรับทำการเกษตรค่ะ แล้วก็ เมื่อ3 ปีที่แล้วพอมีน้องๆที่แบบมาพักแล้วก็ มาเช็คอิน คือน้องๆมากางเต็นท์เล่นๆกันค่ะแล้วก็น้องน้องก็มาถ่ายหมอกถ่ายอะไร
อืม
แล้วก็เริ่มมีคนสนใจเข้ามาท่องเที่ยว แล้วก็
อืม
พอเริ่มมีคนเข้ามาท่องเที่ยวก็ขาดแคลนในเรื่องของที่พักที่กางเต็นท์ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็เลย จากเดิมที่ชาวบ้านทำการเกษตรก็เลยเริ่มมองเห็นลู่ทางว่า คือเราสามารถเปลี่ยนจากการเกษตรที่รายได้น้อยๆมาทำการท่องเที่ยวได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยเริ่มชาวบ้านก็เลยเริ่มขึ้นมา
อืม
ทำการท่องเที่ยวเริ่มมา เปิดที่พักเปิด ร้านค้าลานกางเต็นท์อะไร
อืม จุดเด่นของที่นี่คืออะไรคะ?
จะเป็นหมอกค่ะทะเลหมอก
พูดคำว่าจุดเด่น
จุดเด่นที่นี่จะเป็นทะเลหมอกนะคะ จะเป็น หมอกหน้าฝนจะเป็นที่นี่ high season จะไม่ใช่แค่หน้าหนาวค่ะ
อืม
จะมีตั้งแต่หน้าฝนหน้าหนาวเลย แล้วก็
อืม
อย่างหน้าแล้งก็จะเป็นแบบภูเขาสีทองสำหรับคนที่แบบ
อืม
หน้าแล้งอยากมาเที่ยวอยู่อะค่ะก็สามารถมาได้ส่วนไฮไลท์ก็คือจะเป็นหน้าฝนจะเป็นถ้าหน้าฝนจะเป็นหมอกหลังฝนนะคะแล้วก็ถ้าหน้าหนาวก็จะเป็นทะเลหมอก
อืม อืม
ที่นี่จะเป็นหมอก360องศาค่ะจะ
อืม
ก็คือภูเขาลูกหนึ่งม่อนจะอยู่ตรงกลางแล้วก็รอบๆรอบๆม่อนก็จะเป็น
อืม อืม
ทะเลหมอกหมดเลย
อืม ม่อนมีพื้นที่ประมาณเท่าไรคะ?
บนนี้พื้นที่ประมาณ200ไร่ค่ะ
อืม ตอนนี้มีผู้ประกอบการกี่แห่ง
ผู้ประกอบการบนนี้ปัจจุบันมี15 25เจ้าค่ะ
เป็น
ที่เปิดที่พักแล้วก็ลานกางเต็นท์
อา ลักษณะของการเปิดธุรกิจบนเนี้ย คือเป็นลักษณะวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังตรงนี้หน่อยค่ะ
บนนี้จะอยู่ภายใต้วิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรม่อนหมอตะวันค่ะ
อืม
กรรมการส่วนใหญ่ก็จะมาจาก คนในชุมชนแล้วก็ผู้ประกอบการรวมตัวกัน
อืม อืม
เพื่อมาช่วยกันบริหารตรงนี้
อืม สิ่งที่อยากแนะนำอะค่ะว่า การขับรถเดินทางมาอาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง อะไรพวกเนี้ยค่ะ
การเดินทางมาที่นี่นะคะ รถสามารถขึ้นได้มาทุกชนิดค่ะ
อืม
ตั้งแต่รถเล็กแรง1,200 1,500อะไรอย่างงี้ขึ้นมาได้หมดค่ะแต่ว่า
อืม อือฮึ
ช่วงขาขึ้นมาจะเป็นคอนกรีตทางเดียว
อืม
แล้วก็จะมีแบบแอบ จะมีข้างๆแอบสำหรับสวนกันได้แต่ว่า ขาขึ้นก็พยายามบีบแตรแล้วก็ใช้ความระมัดระวัง
อืม พื้นที่ตรงนี้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ เป็นชุมชนของชาวม้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่นี่จะเป็นหมู่บ้านของชาวม้งที่ อย่างแถวนี้จะเป็นหมู่บ้านโครงการที่ม้งอพยพมาอยู่แต่ว่าหมู่บ้านป่าหวายจะเป็นม้งแบบม้งเก่า
อืม
จะเป็นหมู่บ้านม้งที่เป็นม้งเก่าอยู่
อืม
แล้วก็จะอยู่กันมานาน
อืม
นานกว่าหมู่บ้านโครงการละแล้วก็
อืม
อย่างตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่จับจองของชาวบ้านในหมู่บ้าน
อืม อืม
ที่ขึ้นมาทำการเกษตรมาปลูกข้าวอย่างชาวม้งจะไม่ทำข้าวนา
อืม
จะเป็นข้าวดอยก็ชาวม้งก็จะส่วนใหญ่ภูเขาลูกนี้ก็จะเป็นแบบ
อืม
ปลูกข้าวกิน
อืม แนะนำเรื่องการนักท่องเที่ยวเข้ามาเสียการใช้เสียงก็ต้องอาจจะต้องอยู่กันเงียบๆการขยะเขาก็รบกวนแล้วมาแล้วก็เก็บขยะแล้วเก็บกลับไปอะไรอย่างงี้มีอะไรตรงนี้บ้าง
ที่นี่นะคะ จะไม่เชิญแบบบังคับหรือว่าอะไรแต่ว่าอย่าง ลานกางเต็นท์อย่างงี้เนาะเชื่อว่าสายแคมป์เราจะเชื่อว่าสายแคมป์คือเขาจะ มีมารยาทมีกฎระเบียบอะไรของเขาที่เขาแบบ เขามาแล้วเขาถือกันอยู่แล้วว่า
อืม
แล้วเขาจะไม่ก่อเตากับพื้นเขาจะไม่ก่อไฟกับพื้น
อืม
เพราะว่าจะทำให้ พื้นที่สวยงามแบบพื้นหญ้าสีเขียวอะไรอย่างงี้ค่ะมันจะหายไป
อืม อืม
แล้วก็ จะใช้เตาค่ะ
อืม
จะเป็นแบบเหมือนกับจะขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวแบบ ถ้ากางเต็นท์ขอให้ใช้เตาที่ยกขึ้นจากพื้นมา
อืม อืม
แล้วก็ ที่นี่จะมีเรื่องเสียงที่แบบขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่านเวลามา ช่วยลดเสียงหลัง4 ทุ่ม
อืม
เพื่อไม่รบกวนคนอื่นเพราะว่าส่วนใหญ่ที่นี่จะอยู่ติด
อืม
ที่นี่จะเป็นการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติด้วยแล้วก็
อืม
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาคือต้องการเข้ามาพักผ่อน ค่ะ
อืม
ก็คือเราจะพยายามแบบ คนที่มาใช้เสียงมาเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะไม่เหมาะกับที่นี่นะคะ <chuckles> ที่นี่อาจจะเป็นแบบมาแบบเพื่อความพักเพื่อพักผ่อนเพื่อความสงบอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องขยะค่ะ
อืม
เรื่องขยะถ้า คุณนำมาก็คือถ้านำกลับไม่ได้ก็ อย่างลานกางเต็นท์แต่ละที่ที่พักแต่ละที่เขาจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็ ขอความร่วมมือทิ้งให้เป็นที่ของ เจ้าของนั้นๆที่เขาเตรียมไว้ให้ค่ะเขาจัดไว้ให้ว่าต้องทิ้งตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เชิญชวนนะคะอากาศดีทั้งปีอะไรพวกนี้ค่ะโอเค
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะที่นี่อากาศจะดีทั้งปีเลยนะคะค่ะที่ม่อนหมอกตะวันนะคะอากาศดีทั้งปีอย่างหน้าร้อนกลางวันอาจจะร้อนหน่อยแต่ว่ากลางคืนก็ยังอากาศเย็นค่ะแล้วก็ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าแต่ ไม่ต้องติดแอร์ก็ได้ค่ะจะ
อืม
อากาศจะดีอยู่แล้วค่ะสามารถมาเที่ยวได้ทั้งปีมาพักผ่อนได้ทั้งปีค่ะ
อืม แต่